บ่ได้มันบ่ได้พอบาท
อืม ได้หยัง
ใช่หาว่าสิอันนั้น สิอันนั้นมันได้ได้ครึ่งหนึ่งได้เป็นแสนพู้นบ่ได้บ่ บ่ได้พอบาท
อืม
อืม
บ่จัก
อืม แม่เจ้าก็บ่ได้
พ่อใหญ่วีผู้สิได้
ฮะ
พ่อใหญ่วีผู้สิได้
ได้อยู่ได้ไปแล่นไปแล่นหาว่าบ่ได้
เลา เลาคนอันลูกเลาเป็นทำงานอะ
อืม
มันสิได้บ่จักแหล้ว คือ
บ่ได้นะไปแล่นยังบ่ทันได้ หาว่า
เราก็ยอมบ่ได้อีหลีดอกยาก
แม่เจ้าแม่เจ้าก็บ่ได้บ่
บ่บ่แม่นให้เราบ่มีอิหยัง
อืม
สมาคมธรรมดาสมาคมอันนี้
ก็สมาคมฌาปนกิจหั้นแหละ
เออให้มันคิดนั่นแหละ
เออ
บ่ได้
ก็เสียก็ส่ำว่าประกันหั้นแหละ
อืม
ว่าง่ายๆว่าประกัน
รุ่นพ่อใหญ่คำพาหั้นได้พ่อใหญ่อ้วมได้พ่อใหญ่ม่อมได้พ่อใหญ่วอนได้
อืม
ตาเทงได้ได้มาเบิด
บ่ได้มานี่หลายปีแล้ว
เออ
จะว่าข้อยจะมาข้อยอยากข้อยอยากมาถามเจ้ามันเป็นจั่งใดมันคือ
มันค้อน
อั่น บ่ได้ใช้จักเทื่อเจ้าว่า
มันคลอนแคลนตั้งแต่บักเทงมา บักเทงก็บ่ได้เบิดได้หั่น
บ่ เออ
ให้เด็กน้อยๆนะหั่น
บ่
เออ
เจ้าได้เบิดอยู่บ่เจ้า
บ่แหล้ว
น่ะ
เขาสิได้อิหยังพ่อเรา
อืม
บ่ได้
ก็สมาคมอันนี้แหละเงินว่าง่ายๆว่าเงินเงินประกันฌาปนฌาปนกิจศพนี่แหละ
อืมฌาปนกิจศพนี่ อืม ยายจุลุนนี่นะบัดสุเกียงนี่ก็ยังบ่ได้บ่แฮ่งว่างหนีตั่ว
เจ้า จั่งว่าพอได้ อั่น อันนี้แหน่
อยากสิได้ก็จักหมื่นสองหมื่นไคเนาะ
อยากสิได้จักหมื่นสองหมื่นแหน่ก็ไคนี่ทันได้เห็นส้นเห็นเงื่อน
อืม พอได้กู้คืนนี่เว้ย
เออ
เขาบ่ดอกบ่ได้ทางบ่ได้อีหลี
มันล่มบ่หรือจั่งใด
มันล่มเขา
ของเจ้าบ่ทันได้ได้พอบาท
ในวงในเขากินกัน
อืม
แต่กี้เห็นบ่ปากพอความเดี๋ยวนี้
อืม
ปบเขาซ้ำเดี๋ยวนี้
เออ
แต่กี้ผู้นำมาเว้าแนวนั้นแนวนี้
อืม
หือ มาตั๋วกันคักๆนั่นติ
อืม
ตั๋วตั๋วมาตั๋วเอามาบ่มีดมแนวนั้นแนวนี้เขาไปเรื่อย คนมันละมื้อร้อยที่ร้อยร้อยที่บัดนี้
ฮ้วย
ตายแล้วก็บ่ได้เงิน
จ่ายแล้วก็บ่ได้เงิน
นัดมื้อนั้นมื้อนี้มื้อนี้มื้อนั้นมื้อนั้นมื้อนี้มื้อนี้มื้อนั้นแล้วซื่อๆ
เออ เออ
อืมบักเทงนี่
เออ
ตาเทงนี่
เออ
ได้ผู้เดือนมันจนแล้วโอ้ยขาดมันซะไอ้เดือนมันก็จะรู้
ว่าพ่อใหญ่เปรมคือว่าได้ครึ่งหนึ่งได้เป็นแสน
ห่วยพ่อใหญ่เปรมเงินอันนั้นได้เงินพลสเราเด้
เงินเงิน พลส บ่
เออ
บ่
เงินพลสได้นำกำนัน ของกำนันเสียเอานะ
อืม เขาก็นั่นเสียเอา
เออ
ครับ
พ่อใหญ่เปรม
อืม
บัดนี้ก็ธกสเราก็มีอยู่บ่
มีอยู่
มีอยู่ก็สิบ่ได้บ่หลาย
อืม
เราได้เงินอันชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านเราเด้หั่นพ่อใหญ่เปรม
อืม อันนี้ทันได้ได้พอบาท